สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร Priest สายฟรีที่เล่นมาพร้อมกันกับ Alchemist สายปายาของผมนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งอ่าว่า สายฟรีคำว่าสายฟรีของผมก็คือว่าเราไม่ได้ไปเติมแพ็คเพิ่มเติมเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัวสำรองของผมเนาะแล้วก็จะเติมแต่แค่ VIP อย่างเดียวอ่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ถ้าอยากจะโซโล่เงื่อนไขการเล่น Priest เนี่ย ขั้นต่ำ Priest ต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูของก่อนนะครับ ส่วนเรื่องเอ่อเงื่อนไขการล่าบอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกในรายละเอียดอีกทีเนาะว่าอย่างน้อยๆ ควรจะมีอะไรถึงจะไปโซโล่บอสได้ กรณีที่แบบบางคนที่อยากจะเล่น feel เดียวกับผม หรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะย้ายมาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับที่อยากจะล่าบอสแบบนี้นะครับ เพราะว่าเกาหลีกระดานมันก็จะค่อนข้างที่จะโล่งเนาะมันจะมีเวลาให้เราต้องโซโล่อะแต่ว่าถ้าเราไม่มี Priest เนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะตีบอสได้เนาะสำหรับคนที่ชอบล่าบอสคุณต้องมี Priest นะครับ อย่างน้อยคุณต้องมี Priest อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูตัวของผมก่อนนะว่าผมทำอะไรไปบ้าง อย่างสมุดนะครับก็บวกสี่ธรรมดาสองขีดเลยครับ เอามาไว้สำหรับโอเปอร์เนาะส่วน Enchant ก็เป็น Enchant Pontella นะครับ ตามที่เห็นเลยมี plan ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำ Pontella สิบห้า สองช่องนะครับ แล้วก็ย้ายไปกัสเฮมหนึ่งช่องที่เลเวลสิบสาม ส่วนออฟทั้งตัวก็จะเป็นพายอนทั้งหมดเลยนะครับ พายอนทั้งหมดเลยแล้วก็การ์ดเนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีของทำตัวที่แบบเยอะหรือว่าเพิ่งเริ่มทำนะครับ ผมไม่แนะนำการ์ดเลือดให้ใส่เลยนะครับ เพราะว่าบอส skill มันเป็นเวท ควรจะหาการ์ด M Def หรือว่าการ์ด M Reduction มาใส่จะตอบโจทย์กว่านะครับ จะทำให้ Priest คุณถึกกว่าการที่ Priest มีเลือดอ่าจะทำให้โดนบอสตีได้เบากว่า และสามารถเอาตัวรอดได้ ส่วนการ์ดมัฟอันนี้ก็จะเป็นเอ่อการ์ดกระต่ายเดย์นะครับ เอาไว้พวกกันเผ่า demon เนาะอันนี้ก็จะเป็น M Reduction ครับ ส่วนรองเท้าก็เป็นเอสกาครับเอสกาก็จะสำคัญมากครับ จังหวะที่โดนบอส skill มันจะดึงเราไม่ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะลดเลือดเราก็จริง แต่ว่ามันทำให้เราสามารถใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่อง เวลาโอเปอร์ก็ไม่โดนขัดอ่ะลองสังเกตดูครับผมจะติดพวกการ์ดที่เป็น M Reduction ผสมกับเลือดนะครับ ผมจะไม่เน้นการ์ดเลือดอย่างเดียว ส่วนการ์ดในประดับผมก็ใส่เป็นการ์ดกันสถานะครับ ก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะล่าบอสก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ใส่ของตามนี้ได้เลยแต่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญไปมากกว่าการที่มีเลือดเยอะหรือ M reduction ที่สูงก็คือคุณต้องมีเด้งเลือดอย่างน้อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจะทำยังไงก็ได้ครับให้เด้งเลือดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณหาการ์ดฟาโลมาใส่ด้วยได้ยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าเวลาชุบมันจะได้ชุบได้อย่างต่อเนื่องและลด เอส พี ในการชุบลงได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กรณีที่มีตี้ห้าตัวหรือว่า damage เราไม่พอเราต้องอาศัยเพื่อนไปแล้วมันบอสมันตีแรงแล้วต้องตายรัวๆเนี่ยการมีการ์ดฟาโลจะสามารถช่วยได้นะครับ ส่วนฟาโลมีเอฟเฟกต์สำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็เอฟเฟกต์แค่ใบเดียวน่าจะเหมือนกันกับเซิร์ฟ ซี นะครับ ซึ่งผมลอง ใส่ไปสองใบก็ไม่เห็นผลนะครับ อย่าไปหาทำครับใบเดียวก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็ damage ของบอสเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับที่ผมลองสังเกตดูนะไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะเลือดน้อยยังไงอ่ะมัน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะมี skill หลังๆมามันเริ่มจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับ เลือดคุณจะสามล้านหรือสี่สิบล้านนะครับ คุณโดนตีเลือดหายไปแทบจะพอๆกันเลยครับ แต่ถ้าค่าวิทย์คุณสูงมันดีตรงไหน ข้อดีของมันเลยเวลาคุณใช้ skill ไคลี่เนี่ยนะมันจะบล็อก damage ได้มากกว่าคนที่มีวิทย์ต่ำครับ อ่ามันจะทำให้เรารอด ตายได้จากหลายๆสถานการณ์ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการล่าบอสอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง position การยืนของ priest สำหรับบอสแต่ละตัวนะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ ก็เป็นอ่า stat ทั่วไปก็อย่างที่ผมบอกครับทำยังไงก็ได้ครับให้เด้งเลือดได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเด้งเลือดได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเด้งได้ถึง แปด หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งดีนะครับ แต่นี้ติดที่ว่าเลเวลสัตว์เลี้ยงผมที่เป็น พี โอ นี่มันน้อยอยู่เนาะ อ่าส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็น พี โอ ครับ ก็จะเน้นไปที่เด้งเลือดนะครับ กับ Max เอช พี แต่ เอาจริงๆแล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการล่าบอสจริงๆเนี่ย ผมอยากให้เน้นค่า M reduction กับ M depth ซะมากกว่านะครับสองค่าเนี่ยนะครับ มันจะสำคัญมากกว่าการที่คุณมีเลือดเยอะตอนนี้ผมก็จะมา สอนตีกับบอสที่ต้องใช้เทคนิค แล้วก็ สอนเกี่ยวกับ mechanic ของบอสนะครับ ว่า priest ควรที่จะไปยืนอยู่ตำแหน่งไหน และควรที่จะเล่นยังไงนะครับ จังหวะที่บอสจะใช้ skill คือช่วงไหนสำหรับเพื่อนๆที่พอมี damage แล้วอยากจะไปตีบอสนะวันนี้ผมจะสอนในวิธีที่ทำให้คุณสามารถตีบอสได้แบบ ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็ต้องใช้เวลาฝึกนะครับ แล้วก็ ฝึกเล่นพระให้ชิน แล้วก็เข้าใจถึงตัว damage แต่สำหรับการล่าบอสถ้าคุณมีช่วงเวลาสำหรับการโซโล่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัว damage ถ้า damage เพียงพอแล้วมันไม่ได้สำคัญเลยครับ มันสามารถยืน auto อยู่เฉยๆได้เลย เพราะว่าใจความสำคัญคือ priest ครับ priest ต้องสามารถที่จะยืนเพื่อไม่ให้บอสมัน reset ได้เนาะถ้า priest สามารถยืนได้คุณสามารถล่าบอสได้ทุกตัวครับ วันนี้ผมก็จะ เลือกมาแต่บอสที่ค่อนข้างที่จะ ล่ายากนิดนึงหรือว่า บอสที่ต้องใช้เทคนิคนะครับในการล่าเนาะสำหรับเพื่อนๆบางคนน่ะยังไม่รู้แล้วแบบเอ้ยอยากจะมาเล่นอยากจะมาล่าแบบเนี้ยเออแล้วถ้ามี Priest แล้วมันดียังไงมันต้องเล่นยังไงวันนี้ผมจะมาสอนอย่างละเอียดที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับว่าบอสตัวแรก เรา จะล่ามันยังไง สำหรับบอสตัวแรกนะครับก็เป็นบอส Lord of Death นะครับสำหรับระยะการยืนนะครับลองสังเกตดูครับถ้าตัว damage อยู่ติดกับกำแพงนะครับ ตัว Priest ก็ควรที่จะยืนให้ห่างในระดับที่สามารถที่จะชุบได้และไม่ให้วงเข้าไปทับซ้อนกันแค่นั้นเลยครับสำหรับ loop นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย ซึ่งตอนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยนะครับก็ผมรอให้เวลามันรีเนาะซึ่งมันเหลืออีกตั้งแปดนาทีผมก็เลยเลี้ยงมันเอาไว้ก่อนยังไม่ตีมันนะครับ อ่าแล้วก็พยายามรักษา position ให้ห่างนะครับให้เราไม่ตายนะเพราะว่าตอนแรกๆ skill มันจะยังไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าพอเริ่มตีไปสักเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องคอย carry บ้างครับกันพลาดเอาไว้และส่วนตัว damage ตัวอื่นก็คือพยายามอย่ายืนอยู่ใกล้ Priest เลยครับ และส่วนที่ต้องระวังจริงๆก็คือช่วงที่เหลือตอน เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับซึ่งมันจะมี buff เนาะมันจะมี skill buff มาที่เราต้องคอยเปิด key buff ด้วยสำหรับการตี Lord of Death เราจะได้เห็นนะครับ key buff ของ เอ่อ debuff ของบอสนะครับถ้ามันออก สีขาว ก็คือรูป Angeling นะครับมันจะมีสอง buff นะครับมันจะสุ่มระหว่าง Angeling กับ Deviling ที่เป็นสีดำมันจะสร้างสองวงใหญ่ๆขึ้นมาซึ่งถ้าเราได้สี ดำเราต้องวิ่งเข้าไปหาวงสีขาวแต่ถ้าเราได้ที่เป็นรูป Angeling เราต้องวิ่งไปหาวงสีดำนะครับเพื่อไป รับอยู่ในวงก่อนที่วงจะระเบิดนะเราถึงจะไม่ตายแต่ถ้า เราเข้าไปไม่ทันหลังจากที่ debuff มันหมดคือเราจะถูกบังคับตายแน่นอนครับแล้วบอสก็จะรี แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับก็คือถ้าสมมุติว่า Priest เราตายก่อนแล้วเรากดเกิดมาแล้วก็ไปสกิดบอสหนึ่งทีในระหว่าง buff นี้ก็จะสามารถรอดได้เหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้เห็นภาพจริงนะครับ เนี่ยครับถ้ากรณีแบบเนี้ยครับก่อนที่มันจะใช้ ไอ้ skill อันนั้นน่ะผมก็ไม่รู้นะว่าชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อภาษาไทยมันเรียกว่า skill อะไรเนี่ยเนี่ยก่อนที่จะใช้ไอ้ skill เนี่ยครับถ้าเราตายก่อนแล้วเกิดมาแล้วสกิดบอสหนึ่งทีเราก็จะไม่ตายอ่ะอย่างกรณีเนี่ยครับผมไม่ได้โดน debuff เนาะมันก็เลยรอด ส่วนตัว damage ที่โดน debuff และยืนถูกฝังก็จะไม่ตายเหมือนกันครับซึ่งเนี่ยจุดควรระวังสำหรับบอสตัวนี้มีแค่นี้เองครับ อ่ายิ่งถ้าเป็นกรณีโซโล่คือจะง่ายเลยครับถ้าไม่ได้ไปเป็นปาร์ตี้เนาะแล้วก็ skill ที่ควรระวังคือ skill เมื่อกี้ครับที่เป็นวงรอบๆอ่ะห้ามไปโดนขอบมันเด็ดขาดไม่งั้นเราตายแน่นอนครับ ถึงเลือดจะ ขนาดนี้ เอ็ม เดฟ จะเท่าไหร่แต่ว่าผมโดนแล้วผมก็ตาย อ่าสำหรับบอสเลเวลหนึ่งร้อยสิบสามครับก็คือเข้าไปเหยียบไม่ได้เลย อ่ะแล้วตัวต่อไปก็จะเป็น เต่ากังก้านะครับ ส่วนตัวสำหรับผมบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จุดที่ควรระวังคือหลังจากที่เลือดลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีพีทที่เพิ่งเริ่มทำพีทแล้วเลือดน้อยครับ ก็แนะแนะนำว่าให้หลบ skill ดีกว่าครับ อย่าอย่ายืนแช่ skill แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาแล้วถ้าพีทตาย แต่ถ้าลองดูแล้วถ้าเรามาลอง test ดูแล้วมันสามารถยืนไหวอย่างเงี้ย ผมมองว่าก็ทำแบบที่ เนี่ยยืนในตำแหน่งที่ผมยืนเอาไว้เลยก็ได้ครับ แล้วก็คอยหลบแค่ skill กล่องอย่างเดียว แล้วอย่างตอนนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนตายทั้งตี้แปลว่ามันโดนสะท้อนใช่ไหมครับ เราก็ลากเต่ากังก้าไปลากบอสไปอีกฝั่งหนึ่งครับ มันก็จะสามารถทำให้ พอบอสมันเปลี่ยนนะมันก็จะไม่ไปเชื่อมกับลูกน้องมัน คือสิ่งที่ตัว damage รำคาญที่สุดก็คือเวลาที่มันสะท้อน ไอการสะท้อนของมันก็จะสะท้อนเวลามันอยู่ใกล้กับลูกน้องที่มีไอ ตัวลูกตุ้มมันไอที่มันมีสีแดงๆเห็นไหมครับ ที่มันลอยอยู่ข้างหน้าพีทผมเนี่ย อ่ะถ้ามันอยู่ใกล้กันปุ๊บมันจะสะท้อนทันทีสำหรับใครที่ยังไม่รู้คือเทคนิคนี้จะช่วยทำให้คุณแบบตีบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่งที่ควรระวังนะครับ ก็คือแท่นหินนะครับ กรณีที่บอสมันเลเวลสูงอะครับ แท่นหินเนี่ยจะระเบิดแรงมากเลย ถ้าเราโดนสองแท่นพร้อมกันก็คือมีโอกาสที่จะตายได้นะครับ ก็คือถ้าหลบได้ก็หลบครับ ออกมานอกระยะเลยครับ อ่า ให้อยู่ใกล้ที่สุดเราจะได้วิ่งเข้าไปชุบตัวหลักได้ง่ายที่สุดนะครับ อ่า และคราวนี้พอใกล้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คุณลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีไอ้ skill วงแดงๆไว้ใต้เท้าให้เราสังเกตนะครับ พอ บอสปล่อยหินมาเมื่อไหร่ให้เราใช้ Scarlet จังหวะที่บอสปล่อยหินพุ่งออกจากหัวนะครับ แล้วเราก็ เดิน คือเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งเดิมครับ ถ้ากรณีที่มันไม่มีคน มันไม่มีคนอยู่เยอะนะครับ มันจะสามารถหลบได้ง่าย แต่ถ้าคนเยอะมันก็จะหลบค่อนข้างยากหน่อยเนาะ แต่ถ้ากรณีเราโซโล่แล้วยืนตามตำแหน่งที่ผมยืนเนี่ย คือเราจะสามารถหลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ แต่จุดสังเกตของ skill นี้คือสังเกตจุดเดียวเลยครับ ถ้าบอส ปล่อยหินออกจากหัวเมื่อไหร่ เราเห็นหินปุ๊บให้เรากด Scarlet แล้วเราก็วิ่งจากที่เดิมไปอีกที่หนึ่งเราก็จะไม่โดน skill แล้วครับ เพราะว่า skill ปาหินเนี่ยมันจะล็อก มันจะล็อกตั้งแต่หินออกมากับตำแหน่งสุดท้ายที่เรายืนครับ มันจะลงแค่ตรงนั้นครับ ก็คือขยับนิดเดียวก็ไม่โดนแล้วครับ แต่ทางที่ดีก็ควรที่จะขยับออกไปสักประมาณ ห้าหก เมตร ก็จะปลอดภัยกว่าครับ เพราะว่าถ้ามัน พลาดตายขึ้นมามันก็เสียเวลา อ่ะสังเกตไหมครับ ผมจะ Scarlet จังหวะที่หินพุ่งออกจากหัวพอดี อ่ะแล้วจะวิ่งกลับมาชุบเพื่อนเหมือนเดิมครับ อ่ะส่วนการล็อกตัวผมจะล็อกมอนทั่วไปนะครับ เพราะว่า บอสตัวนี้มันจะเป็นเผ่า demon เนาะ มันจะทำให้เราชุบมันถ้าเราไปล็อกตัวมันโดยตรง แต่ถ้าเราล็อกมอนแล้วเปิด auto ชุบมันก็จะไม่ไปชุบบอสครับ เทคนิคก็มีแค่นี้ครับ ถ้าผ่าน loop นี้ไปได้แล้ว damage มีเพียงพอเราก็สามารถฆ่าได้ครับ อย่างน้องในเซิร์ฟที่ตีเป็นนะครับ มันตี ยี่สิบสามสิบ นาที แต่คือมันเข้าใจ loop พวกนี้ครับ มันก็สามารถตีได้ครับ เพราะอย่างน้อยๆอ่ะ การตีบอส ยี่สิบสามสิบ นาทีแล้วบอสตายอ่ะ มันก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นของมากกว่าคุณไปตีทั้งวันและสิทธิ์คุณไม่ลดเลย อ่า โอเคครับ ยังไงก็ลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ไม่ได้ยากเลยครับ อ่า แล้วส่วนอีกตัวนะครับ บอสมอลล็อกครับ บอสที่มัน เออสำหรับผมตอนเล่น ซี ผมก็มองว่ามันยากนะ แต่ว่าถ้าสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ อันนี้ผมจะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าในเซิร์ฟ ซี อ่ะมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับมอลล็อก เพราะว่าอยู่ ซี ผมก็ไม่ค่อยได้ไปตีมันเนาะสำหรับการโซโล่แบบนี้ครับ ก็ตำแหน่ง priest ก็คือการที่ เราจะมาตีมอลล็อกตัว damage priest เราต้องกดยืนอยู่กับที่นะครับ ก็คือ เอ เอฟ เค อยู่กับที่เลย แล้วก็ปิดชุบของ priest ครับ ถ้ากรณีคุณมี อาร์ เค ปายา คุณก็รอชุบแค่ อาร์ เค ครับ แค่นั้นเลยแล้วก็ ใช้โอเปอร์ในจังหวะที่ ในจังหวะที่ก่อนลูกน้องมันจะออกมาก็โอเปอร์แล้วให้ อาร์ เค spam skill ไปรัวๆนะครับ ถ้า damage คุณพอ ไอ้ลูกน้องมันสองตัวเนี่ยที่มันสะท้อนเนี่ยมันจะตาย แต่ถ้า damage ไม่พอล่าได้ไหม ก็สามารถล่าได้เหมือนกันครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้ามันตัวทองอ่ะเลือดมันจะกลับไปเต็มหลอดทำให้เราเสียเวลาที่จะต้องตีมากขึ้น แต่สำหรับ อาร์ เค ปายาที่ผมลองสังเกตดูนะ คือเหมือน damage มันจะซอยย่อยมากกว่า มันเลยทำให้ตีบอสเลือดลดเร็วกว่าอาชีพอื่นมั้งครับ อาจจากการสังเกตของผมอาจแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง priest นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับ priest ถ้าจังหวะที่มันจะใช้ skill วงเนี่ย เราก็ให้กด Scarlet Blessing หรือว่าป้อง skill กันตายนะครับ กับไคลี่ใส่ตัวเองหนึ่งที แต่ถ้า priest ใครถึกพอก็ไม่จำเป็นต้องใส่ไคลี่นะครับ อ่าแล้วเราก็ยืนอยู่อย่างนี้เลยครับ เราไม่ต้องขยับไปไหนและจุดที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเราควรที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ไม่ควรมีใครยืนแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรไม่ควรมีใครยืนเยื้องกันครับ หรือว่ายืนคนละตำแหน่งแม้จะอยู่ใกล้ๆกันก็ตามนะครับ เพราะมันจะทำให้โดน skill วงม่วง คุณลองสังเกตดูดีๆนะว่า เนี่ยทั้งปาร์ตี้ไม่มีใครโดนวงม่วงเลย ถ้ายืนอยู่จุดเดียวกัน อ่าแล้วพอบอสใช้ skill เนี่ยครับเราก็ Scarlet Blessing เอาไว้กันตายให้เรา แค่นั้นเลยครับ อันนี้ครับถ้าจังหวะมันพอดีนะครับก็เนี่ยเห็นไหมครับลูกน้องมันก็จะตายพอดีถ้าเรา โอเปอร์ในช่วง ก่อนที่ลูกน้องมันจะออกมานะครับแต่อันนี้ก็ต้องไปลองดูนะครับว่าเราต้องไปฝึกดูครับมันถึงจะเข้าใจว่าเฮ้ยจังหวะไหนลูกน้องมันถึงจะออกมา เราจะได้จำแบบเวลาได้อ่าแล้วก็อีก skill หนึ่งที่สำคัญมากนะครับตอนนี้ครับหลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทุบ ให้เราใช้ไคลี่หมู่หรือสกาเลตให้ทันนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะที่ทุบขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ตายเลยแบบงงๆเหมือนกันนะครับบางทีคือถ้าเรา ป้องกันเอาไว้ก่อนก็ดีนั่นคือจะเป็นไคลี่หมู่หรือว่า Scarlet Blessing ก็ได้ครับเพราะว่าจังหวะนี้ผมเคยตายบ่อยคืออยู่ดีๆมันก็ทุบแล้วโดน damage สองฮิตแล้วตายไปเลย อ่าส่วนถ้าผ่านในจังหวะทุบมาได้และ damage เพียงพอมันก็จะสามารถฆ่ามอลล็อกได้สบายๆแล้วครับ แค่นั้นเลย เห็นไหมครับจากบอสที่ว่ามันเคยยากมันก็กลายเป็นง่ายถ้าเราถ้าเราเข้าใจในเทคนิควิธีการล่าของมันนะครับ อ่าแต่ถ้ากรณีเซิร์ฟคนเยอะมันทำแบบนี้ไม่ได้ไงเพราะว่ามอลล็อกมันก็จะเดินไปเดินมาแล้วมันก็จะไม่สามารถทำ damage ได้แบบนี้นะครับ ส่วนอมาลาก็ไม่ได้มีอะไรมากครับอมาลาสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับพีทก็คือปล่อย auto ไปเลยครับแล้วเอาตัว damage สองตัวไปยืน cross กัน แต่ส่วนที่เป็นจังหวะสำคัญก็คือ skill ของบอสหลังจากครึ่งหลอดครับคือนั่นคือจุดที่ควรระวังของอมาลาแค่นั้นเองครับก็คือควรใส่ Scarlet Blessing ให้ทันแล้วก็กดชุบหมู่มันจะทำให้ทีมเราทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อ่าแล้วคุณลองสังเกตดูนะครับมันจะมีกล่องขึ้นมาสองอันถ้าทีมเราตายเราอย่าเพิ่งชุบทีมเราตอนนี้นะครับให้วิ่งไปหากล่องครับ อ่าแล้วกด Scarlet เสร็จแล้วกดชุบหมู่เลยครับตอนที่ลูกบอลมันเริ่มชาร์จได้ประมาณสี่หรือถึงห้าวินาที เห็นไหมครับว่าถ้าเราใช้ skill จังหวะถูกอะ ทีมเราจะสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องและบอสก็จะตายเร็วมากๆครับ แต่อมาลามีข้อเสียอย่างเดียวเลยตรงที่ว่าถ้า damage ไม่พอเนาะมันก็จะแบบ คือคาริสเบิร์กมันชอบตายก่อน หรือไม่ก็ถ้าคาริสเบิร์กไม่ตายก่อนถ้า damage ไม่พอมันก็จะไม่สามารถปิดอมาลาได้ครับมันจะแลกเลือดกันไปแลกเลือดกันมาครับ สุดท้ายแล้วเราก็พลาดมันก็รีอยู่ดี อ่าแต่ถ้า damage เพียงพอแล้วพีททำจังหวะได้ดีก็คือจะใช้เวลาประมาณนี้ครับหรือถ้าเลเวลน้อยกว่านี้สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆก็อาจจะเร็วกว่านี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ Time Holder นะครับบอสที่น่าปวดหัวของใครหลายๆคนนะครับ เราดูนะครับว่าจังหวะเอ่อระยะของพีทที่สมควรที่จะต้องยืนนะครับ คือยืนแบบสุดวงนะครับ ยืนสุดวงหมายความว่าวงไอ้ skill ที่มันขึ้นมาสามทีนะครับ วิธีการยืนของพีท อ่ะเดี๋ยวผมลองดูใหม่เมื่อกี้ไปบังคับไอ้สองตัวนั้นอยู่นะครับ ให้เอามานี่ เราสังเกตดูนะครับว่าเลขที่เราลากบอสเข้ามาคือเอ่อศูนย์ห้าสิบเก้านะก็คือตีห้าสิบเก้านาที คราวนี้เราก็จะลากไปที่มุมนะครับ มุมตรงหัวบันไดไปมุมไหนก็ได้ครับสองมุมนั้นน่ะ แต่เขาเราควรเลือกมุมที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมที่มันไม่สามารถกดเดินชนมุมแล้วมันไถออกข้างๆได้ครับ ถ้าเราไปมุมขวามันจะเดินไถออกข้างได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือกมุมเนี่ยครับ มุมตรงหัวบันไดมันจะไม่สามารถที่จะเดินไถออกข้างไปได้ มันจะทำให้ Time Holder ไม่พุ่งไปแล้วก็พุ่งกลับมันจะพุ่งไปที่เดียวและพุ่งอยู่กับที่เลยครับ แล้วก็สิ่งที่ควรระวังคือทำไมพีทไม่ควรไปยืนอยู่ใกล้ตัว damage รู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าไปยืนอยู่ใกล้มันจะมี skill หนึ่งตอนที่ Time Holder ตีธรรมดาครับ มันจะสุ่ม debuff พีทจะแพ้ debuff แดงอย่างรุนแรงนะก็คือลดเลือดเรื่อยๆ แต่วิธีแก้ก็คือถ้าโดนแค่แดงเดียวเราสามารถโดน damage หนึ่งฮิตกดดอกครึ่ง แล้วพอโดนฮิตที่สองให้กดดอกเต็มนะครับ แล้วพอโดนฮิตที่สามเนี่ยไอที่เด้งเลือดของเรา เอช พี Regen ของเรามันจะเด้งมาจนเต็มหลอดครับ มันจะทำให้เราไม่ตาย เงื่อนไขมันคือเลือดคุณต้องเต็มหลอด ถ้าเลือดคุณลด คุณจะถูกบังคับตาย อ่ะสำหรับ skill buff สีแดงที่เป็นไฟเนาะ นะครับ ลองสังเกตดูดีๆว่าตัว damage ของผมเนี่ย จะแค่เลี้ยง skill เอาไว้จะยังไม่ตีมันนะครับ ผมจะรอสักประมาณ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ผมถึงจะเริ่มทำ damage ส่วนพีทผมก็จะเอายืนไว้แบบนี้เลยครับ ไปรอชุบ รอชุบอีกตัวก็พอ แต่ว่าระหว่างเนี่ยครับ ถ้ามาด้วยกันกับเพื่อนก็ให้ตัว damage ไปตอบคำถามให้ถูกครับ ก็จะไม่ตาย อ่า แค่นั้นเลย มันจะทำให้พีทเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Time Holder แล้วถ้าเราใช้เทคนิคแบบนี้มันจะดีตรงไหนรู้ไหมครับ ดีตรงที่ว่าบอสมันจะไม่มีการใช้ skill อ้วก มันจะเอาง่ายๆมันจะพุ่งปุ๊บมันจะตายทันทีเลยครับ ถ้าเราทำแบบนี้ แต่ถ้าเราทำ damage ไปก่อนเนี่ย โอ้โห จะเป็นงานหนักของพีทเลยครับ เพราะว่าถ้ามันครึ่งหลอดก่อน สาม นาทีเนี่ย ก็คือบรรลัยเลยครับ ลองสังเกตดูเห็นไหม อาร์ เค ผม ผมจะบังคับออกมาให้มันตอบคำถามให้ถูก เพื่อที่จะให้เหลือตัวให้ชุบเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าไปสองคน สมมุติว่าอยากเล่น อาร์ เค ปายาหรืออาชีพอะไรก็ได้นะครับ แล้วไปสองคนเนี่ย ก็เอาพีทไปยืนให้ใกล้ขึ้นแล้วเอา อาร์ เค ปายาปาเพื่อป้องกันไอ้ Clock Manager พุ่งเข้ามาหาพีทนะครับ แล้วการตี Time Holder เนี่ย สัตว์เลี้ยงอย่าง Peony ก็จะตอบโจทย์มากๆครับ เพราะว่าเวลาที่ Clock Manager มันเข้ามาหา มันจะกินให้เราโดยอัตโนมัติ เราจะไม่ไปโดนเลเซอร์ และข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่ง พยายามอย่าไปโดน Clock Manager ตีนะครับ เพราะถ้าโดนตีมันจะสุ่ม debuff ให้เราเหมือนกัน ถ้าโดนทั้งตีแล้วก็โดนเลเซอร์ของ Clock Manager ถ้าโดนสองแดงก็คือเตรียมตัวตายเลยครับ นะครับ ก็พยายามยืนให้หลุดระยะนะครับ เนี่ยแล้วพอเห็นไหมครับ ยี่สิบสอง ปุ๊บผมก็จะเริ่มตีแล้ว เราก็ค่อยมา เริ่มใช้ skill เริ่มโอเปอร์ลองสังเกตดูเลือดมันนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้ให้ไปยืนอยู่ในวงนะครับ ตรงกลางที่เป็นสีขาวๆนะครับ มันจะปลอดภัย แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับ ถ้าเลือกมุมที่ถูก เราจะไม่ต้องขยับไปไหนเลยครับ แล้วบอสก็จะตายครับ มันจะตายแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่รู้นะครับว่าปล่อยอันนี้ออกไปแล้วมันจะไปปรับบอสใหม่หรือเปล่า แต่ผมว่าคงไม่ปรับหรอก เพราะว่าอยู่แบบนี้มาเป็นปีแล้ว เออ ผมก็ล่าแบบนี้มา มาตั้งนานนะ ตั้งแต่บอสเข้ามาแล้ว อ่า ส่วนตัวต่อไปก็เป็นออกทูธนะครับ ออกทูธถ้าเพื่อนเราเปิดแล้วสังเกตนะครับ ว่าถ้ามันใช้ skill ปล่อยไอ้เม็ดแดงๆเนี่ยให้เรา Scarlet ทันทีเลยนะครับ สำหรับการเปิด การเปิดบอส มันจะปล่อย เอ่อ skill เม็ดแดงๆออกมาก่อนหนึ่งที หลังจากนั้นสามวิมันจะพุ่งนะครับ ให้พี Scarlet Blessing หรือเราจะเลือกยืนฝั่งตรงข้ามกับตัว damage ก็ได้นะครับ ตัว damage หลักนะครับ แต่ถ้ากรณีแบบนี้มันจะเลือกสุ่มพุ่งนะครับ เวลามันใช้ skill พุ่ง อ่า ส่วนจุดสังเกตที่สองนะครับ สำหรับ Priest เนี่ยเราดูถ้ามันปล่อยไอ้เม็ดแดงเนี่ยออกมาให้เราวิ่งไปก่อนนะครับ แล้วกดดอกครึ่งกรณีถ้าโดนสิบ stack นะครับ ถ้าคุณมีเด้งเลือดที่พออ่ะคุณจะไม่ตาย อ่า แต่ถ้าเด้งเลือดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าเจ็ดสิบ คือยังไงก็ตายครับ ถ้าโดนสิบ stack นะครับ แล้วก็ถ้าโดนจังหวะที่มันไม่ดี อ่ะ อย่างกรณีเม็ดแดงเมื่อกี้ครับ ให้นับไปอีก ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ Scarlet Blessing ตรงนั้นนะครับ มันจะใช้พุ่ง อ่า พุ่งทีเมื่อกี้แหละครับ และคราวนี้ loop ต่อไป สังเกตดูว่ามันจะใช้ skill เม็ดแดงตอนไหน อ่ะ ถ้ามันใช้ปุ๊บ ให้ดู ให้รอเวลามันใช้เม็ดแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราก็ Scarlet Blessing ตอนตรงนั้นเลย เพราะว่าหลังจากที่มันใช้ ไอ้ปล่อยเม็ดแดงๆมาอีกทีนึงเนี่ย มันจะพุ่งใส่อีกทีนึง ซึ่งพุ่งมันทำให้พีทตายได้ ถ้ามี Scarlet แล้วเราวิ่งไปด้วยเราจะไม่ตายนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ ไม่ว่ามันจะพุ่งใส่ใครก็แล้วแต่เราใส่ Scarlet Blessing ถูกจังหวะ คือเราจะสามารถตีบอสตัวนี้ได้ง่ายๆเลยครับ สังเกตดูนะว่าตัว damage ผมนะ ผมปล่อย auto เลย ผมไม่ได้สนใจเลย ผมจะมาโฟกัสกับพีซซะมากกว่า แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้ อ่ะ อันนี้เราต้องใส่ Scarlet แล้วนะครับ แต่นี่เหมือนผมเหม่อเหม่ออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า แต่โชคดีนะครับ ที่มันพุ่งไปอีกทางหนึ่ง อันนี้คือเหมือนจะ เหมือนผมจะเหม่อแล้วเหมือนจะคุยกับเพื่อนใน Discord อยู่ครับตอนเนี้ย ผมก็เลยไม่ได้ใส่ ซึ่งความเป็นจริงควรจะต้องใส่นะ เพราะว่าถ้ามันพุ่งมาหาเราเราจะเสียเวลา ส่วนอันนี้ก็จะเข้าสู่ loop พุ่งที่สี่นะครับ หลังจากที่ปล่อยเม็ดแดงออกมาให้นับไป ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วินาทีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วินาทีนับในใจก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยใส่ Scarlet Blessing ให้กับ Priest เหมือนเดิมครับ ถ้า damage เพียงพอมันก็จะสามารถฆ่าบอสได้ อ่าลองสังเกตดูนะตำแหน่งการยืนของผม ผมจะยืนระหว่าง damage อันดับหนึ่งของตี้กับ damage อันดับสองนะครับ อ่าเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยครับ ถ้าครบ ยี่สิบสอง วิแล้วเราใส่ Scarlet เห็นไหมครับ ถ้ามันพุ่งมาใส่เราเราก็จะรอดครับ แล้วเราค่อยวิ่งกลับมาชุบ อ่าแล้วถ้าเราโดนเม็ดแดงก่อนนะครับ ให้เรามาเอามาวิ่งวิ่งเพื่อลบ debuff ของมันก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็จะตาย เพราะไอ้ skill นี้มันแรงมากครับ มันจะถูกล้างได้ด้วยระยะทางการวิ่ง skill พุ่งไม่สามารถที่จะลบ debuff ได้นะครับ นะครับ แล้วยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครต้องการให้สอนเทคนิคสำหรับการล่าบอสตัวไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเหมือนกัน อยากจะได้ feel ล่าบอสแบบนี้ก็เข้ามาในกลุ่มของเราได้เลยนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook เนาะ เข้ามาเพื่อคุยกันแล้วเราก็มีกลุ่ม Discord อีกนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description เนาะ เผื่อเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจที่จะเข้ามาเล่นหรือว่าอยากจะมาลองดูนะว่ามันเออมันจะสนุกหรือเปล่า หรือว่าใครที่ชอบการล่าบอสแบบนี้ก็มาเล่นได้ชิวๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ